เรื่องมันเริ่มจากรถแห่คันหนึ่งครับ ที่ไปเปิดเสียงผีอยู่แถวชายแดนไทยกัมพูชา ฟังดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ใครจะไปคิดว่าเรื่องนี้มันจะบานปลายกลายเป็นดราม่าร้อนระดับประเทศเลยทีเดียว ลากยาวไปถึงประเด็นสิทธิมนุษยชน บทบาทของสื่อ แล้วก็กลายเป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายสังคมไทยเราอย่างจังๆเลย วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ เฮ้ย แค่รถแห่เปิดเสียงใส่กันเนี่ยนะ มันกลายเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนระดับโลกไปได้ยังไง จุดนี้แหละครับที่เราจะมาเจาะลึกกัน โอเค ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดสตาร์ทของเรื่องนี้กันก่อน ไปดูกันครับว่าอะไรคือชนวนของความขัดแย้งทั้งหมด เรื่องนี้มีตัวละครเอกอยู่คนหนึ่งครับ ก็คือคุณกันทัศวะพงษ์ไพบูลย์เวชหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อกันจอมพลังนี่แหละครับ เขาเป็นคนขับรถแห่คันที่ว่าติดลำโพงใหญ่ๆ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วเลย แล้วเขาไปทำอะไรนั่นเหรอครับ คือเป้าหมายเนี่ยชัดเจนมาก ไม่ได้ไปแค่โชว์ตัวเฉยๆนะครับ แต่ไปเพื่อเปิดสิ่งที่เขาเรียกว่าเสียงผี แล้วก็ฉายหนังกลางแปลงให้ฝั่งกัมพูชาดูเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นการตอบโต้เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครับ แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับ จุดที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันพลิกไปอีกทางเลย เมื่อมีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ซึ่งเสียงนี้แหละครับที่เข้ามาเปลี่ยนมุมมองต่อเหตุการณ์นี้ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คนสำคัญที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ก็คือสวอังคณานีละไพจิตรครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจมุมมองของท่านมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องย้อนดูที่มาที่ไปของท่านกันสักหน่อยนะครับ คือคุณอังคณาท่านกลายมาเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนแบบเต็มตัวเลย หลังจากเหตุการณ์ที่คุณสมชายนีละไพจิตรสามีของท่านซึ่งเป็นทนายความสิทธิ ถูกอุ้มหายไปเมื่อปี 2547 และนับตั้งแต่นั้นมาท่านก็อุทิศชีวิตทำงานด้านนี้มาตลอดเลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของจริง เมื่อคุณอังคณาออกมาโพสต์ข้อความชี้ว่า การเอารถแห่ไปเปิดเสียงดัง ๆ แบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่การก่อกวนธรรมดาธรรมดา แต่มันอาจจะเข้าข่ายการทรมานทางจิตวิทยา หรือ psychological torture โอ้โห คำนี้คำเดียวเลยครับ ที่ยกระดับเรื่องทะเลาะกันที่ชายแดน ให้กลายเป็นประเด็นสิทธิมนุษยชนระดับโลกขึ้นมาทันที แล้วไอ้คำว่าการทรมานทางจิตวิทยาเนี่ยมันคืออะไร เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ ตามอนุสัญญาต่อต้านการทรมาน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า CAT ซึ่งประเทศไทยเราก็เป็นภาคีด้วยนะ มันหมายถึงการกระทำอะไรก็ตามที่จงใจทำให้คนอื่นเจ็บปวด หรือทุกข์ทรมานทางจิตใจอย่างรุนแรง ซึ่งมันก็รวมถึงการสร้างความกลัว การข่มขู่ด้วย นี่แหละครับ คือหลักการสากลที่คุณอังคณาพูดถึง ทีนี้เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ ความขัดแย้งนี้ถูกลากเข้าไปสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นั่นก็คือรายการโหนกระแสนั่นเอง แล้วพอไปออกรายการนี้ปุ๊บ แน่นอนครับ ประเด็นนี้ก็ยิ่งเดือดยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย พอไปออกรายการคุณกันจอมพลังก็สวนกลับเลยครับ บอกว่าคนที่วิจารณ์เนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริง ไม่ได้อยู่หน้างาน หรือที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือเป็นพวกคนห้องแอร์นั่นแหละครับ ซึ่งมันก็เป็นการขีดเส้นแบ่งชัดเจนเลยนะ ระหว่างมุมมองของคนที่อยู่ในพื้นที่กับคนนอก แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่เข้มข้นไม่แพ้กัน มาจากคุณมลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข อดีตสสครับ ท่านใช้ตรรกะแบบชาตินิยมเลย บอกว่านี่มันแผ่นดินเรา ถ้าคุณรำคาญเสียงในบ้านเรา คุณก็ต้องย้ายออกไปเองสิ ประมาณนั้นเลยครับ ตรงนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีการใช้อารมณ์ชาตินิยมเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆ คุณมาริกายังท้าทายไปถึงนักสิทธิมนุษยชนด้วยนะ ถามย้อนไปเลยว่า ตอนที่ไทยเสียดินแดนในอดีตเนี่ย พวกนักสิทธิหายไปไหนกัน เหมือนการตั้งคำถามถึงจุดยืนของพวกเขาในปัจจุบันเลยครับ แล้วก็มาถึงช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่สะเทือนใจ แล้วก็ถูกวิจารณ์หนักที่สุดในรายการวันนั้นเลยครับ เมื่อมีการยกเอาเรื่องส่วนตัวที่เจ็บปวดของคุณอังคณา มาเปรียบเทียบกับความทุกข์ของญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งโอ้โห มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมในสังคมตามมาอย่างหนักเลยครับ พอเรื่องมันระเบิดกลางรายการทีวีแบบนั้น การถกเถียงมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในรายการแล้วครับ มันลามออกไปในวงกว้างไปถึงฝั่งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ที่ก็ต้องออกมาร่วมวิเคราะห์ ทั้งเรื่องบทบาทของสื่อ และก็หลักการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญตามมาครับว่าไอ้การดีเบตวันนั้นน่ะสรุปแล้วมันช่วยให้สังคมเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น หรือมันเป็นแค่การราดน้ำมันเข้ากองไฟให้ทุกอย่างมันแย่ลงกว่าเดิม พอไปฟังมุมมองของฝั่งนักวิชาการก็น่าสนใจมากครับ อย่างอาจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุลเนี่ยท่านก็ชี้ไปที่ตัวรายการเลยว่า ปล่อยให้มีการพูดโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันก่อน ในขณะที่คุณวราจันมณีจะมองภาพที่ใหญ่กว่านั้นอีก เตือนว่าเฮ้ยสื่อต้องระวังนะ เพราะเรื่องแบบนี้มันกระทบไปถึงภาพลักษณ์ของประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เลย แล้วก็มีหลักการสำคัญอันหนึงที่น่าจะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยได้ ที่อาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ท่านอธิบายไว้นะครับว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยงานด้านสิทธิมนุษยชนน่ะมันไม่มีพรมแดน คือเป้าหมายหลักคือการปกป้องความเป็นมนุษย์ ไม่สำคัญว่าคนคนนั้นจะอยู่ที่ไหน หรือว่าเป็นคนชาติอะไรครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ในไทยนะครับ มันดังไปถึงระดับโลกจริง ๆ ถึงขนาดที่ผู้รายงานพิเศษของ UN หรือสหประชาชาติ ต้องออกมาแสดงความกังวลโดยตรงเลย เกี่ยวกับการโจมตีและการคุกคามที่คุณอังคณาเจอ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดมากนะครับว่า ทั่วโลกกำลังจับตาดูเรื่องนี้อยู่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องรถแห่เสียงผีครั้งเนี้ยมันได้ทิ้งคำถามใหญ่ๆ ไว้ให้สังคมไทยเราต้องกลับมาคิดกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่มันลึกซึ้งและสำคัญกว่าแค่เรื่องรถแห่คันเดียวมากๆเลย คำถามแรกเลย ในยุคที่อินฟลูเอนเซอร์มีพลังมีอิทธิพลขนาดนี้ บทบาทที่เหมาะสมของพวกเขาในความขัดแย้งที่มันละเอียดอ่อนระดับชาติแบบนี้ ควรจะเป็นยังไง เรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมัชชานิลพัฒน์ก็ให้มุมมองที่น่าคิดนะครับ ท่านบอกว่าจริง ๆ การที่อินฟลูเอนเซอร์เข้ามามีส่วนร่วมมันก็อาจจะเป็นเรื่องดี แต่ในอีกมุมหนึ่งการที่พวกเขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรกันเอง โดยที่ไม่มีการประสานงานเนี่ย มันอาจจะกำลังสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของหน่วยงานรัฐอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าคิดครับ คำถามต่อมาก็หนีไม่พ้นเรื่องของสื่อ สื่อจะหาจุดสมดุลได้ยังไง ระหว่างการนำเสนอเรื่องให้คนสนใจ ให้คนเข้ามามีส่วนร่วม แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องไม่กลายเป็นการไปเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งมาลุกลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่มันอ่อนไหวระหว่างประเทศแบบนี้ และสุดท้ายครับอาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดที่เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งไว้ให้เรา นั่นก็คือ ความเป็นชาตินิยม ความรักชาติ กับการปกป้องสิทธิมนุษยชนที่เป็นสากล มันจำเป็นต้องเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเสมอไปจริง ๆ หรือ นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลยนะครับ แต่เป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยเราต้องช่วยกันขบคิดและหาคำตอบ เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันครับ